ประเด็นสำคัญแล้วฮะ ตัวเองจะมีวิธีคิดอย่างไรให้ ชีวิตดำเนินต่อไป จะบอกลูกว่ายังไงว่าพ่อเขาจากไปแล้ว
เอ
เด็กอายุสิบส่องกับเท่าไหร่นะฮะ
อ แปดขวบค่ะ
ครับ
เป็นเด็กที่เราชอบเขามากพี่ เพราะว่าเราเราเห็นเด็กคนหนึ่งซึ่งร่าเริงมาก มีทัศนคติต่อโลกที่บวกมากพลังงานเยอะมาก
ครับ ครับ
เราชอบเด็กคนนี้มากแล้วเราต้องเป็นคนเดินไปบอกว่าเฮ้ยพ่อเธอตาย ซึ่งเด็กคนนั้นเป็นลูกเราไงพี่
อืม อืม
มันเหมือน เจี๊ยบโมโหอยู่อย่างหนึ่งว่าทำไมหน้าที่นี้มันต้องเป็นของเจี๊ยบหนออะไรเงี้ย
อืมวันแรกคุณยังไม่บอกใช่ไหมที่คุณรับโทรศัพท์คุณให้เอาลูกออกไปก่อน
ยังค่ะ ยังค่ะ ก็คือให้เขาพาออกไปทานไอศครีมไปนู่นไปนี่ไปนั่น
อ่า
แล้วก็บอกแค่ว่าพ่อได้รับอุบัติเหตุบอกในเย็นวันนั้น
อืม
ว่าเป็นรถชนเขาก็ถามว่าเป็นยังไงตกใจกัน
ครับ
ก็บอกว่าอาการหนัก เขาก็ถามว่าอาการหนักคืออะไร เจี๊ยบก็บอกว่าอาการก็โคม่า โคม่าคืออะไร โคม่าก็คืออาจจะเสียชีวิตได้
อืม
ก็คือต้องบอก step ห้าสิบเลยค่ะ คือจะไม่มีเวลา เพราะว่าณวันนั้นเนี่ย
ไม่สามารถจะบอกว่ายังไม่รู้นะ
ค่ะ เนื่องจากว่า
ต้องบอกว่าเยอะเลย
ค่ะ วันนั้นเนี่ยมันมีแนวโน้มว่าศพจะกลับมาถึงได้ภายในมะรืนนี้
อืม
ซึ่งถ้าพ่อเขากลับมาในสภาพนั้นเนี่ย คือเขาต้องรู้ก่อนหน้านั้นแล้ว เพราะฉะนั้นเจี๊ยบตัดสินใจบอกไปครึ่งทางเลยว่าโคม่า
อืม
เขาก็ร้องไห้ก็ตกใจคืนนั้นเราก็สวดมนต์กัน ที่มันยากที่สุดคือเจี๊ยบต้องพยายาม บอกแบบปฏิบัติหรือสวดมนต์บอกว่าเหมือนพ่อเขายังอยู่ พ่อต้องรอดนี้อะไรเงี้ย
โดยที่คุณรู้อยู่แก่ใจ
ค่ะว่าเขาไม่อยู่แล้ว
ครับ
อืมทีนี้เช้าวันรุ่งขึ้นเจี๊ยบก็ขึ้นไปที่ห้องทำงานกบแล้วก็เริ่มร้องไห้ คือเจี๊ยบไม่สามารถมีพื้นที่ในการร้องไห้ได้เลย เพราะว่าลูกอยู่ แต่ตอนนั้นคุณแม่มาแล้ว
ครับ
ก็ทุกคนมากันแล้วใช่ค่ะ
คุณไม่อยากร้องให้ลูกเห็น
ตอนนี้เราห่วงมากก็คือห่วงคนเล็ก เพราะเขาติดพ่อเขามากค่ะ
ครับ
จนกระทั่งเจี๊ยบร้องไห้อยู่บนห้องเขาอยู่ๆเขาก็เดินตามขึ้นมาสองคน เขาก็เดินมาขึ้นมานั่งบนตัก
อืม
แล้วก็นั่งกันเงียบๆสามคน แล้วสักพักเขาถามว่าพ่อจะตายใช่ไหม เจี๊ยบก็เลยรู้สึกว่าจังหวะนั้นน่าจะดีสุดแล้ว เจี๊ยบก็บอกว่าใช่ พ่อจะตาย เขาก็ร้องไห้แบบ เวลาเขาทำของเล่นแตกหรือพังเขาร้องไห้หนักกว่านั้นพี่ แต่มันเป็นการร้องไห้เงียบๆแบบที่เจี๊ยบรู้ว่าเขา เขาก็ใจสลายนะคะ ก็ยากตรงนั้นแหละค่ะ ยากตรงที่เราต้องเห็นลูกร้องไห้ลำพังตัวเจี๊ยบเองที่เศร้าหรือเสียใจมันไหวนะพี่ แต่การที่เราเห็นเด็กสองคนมันหนักกว่านั้น แล้ว สิ่งหนึ่งที่เจี๊ยบเศร้าคือเจี๊ยบเศร้าแทนกบ เพราะว่าเขาไปแบบเขาไม่ได้ plan ไว้แบบนี้ แน่นอนมันไม่มีใคร plan แบบนี้พี่ มันการ ทุกคนยิ่งคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัว เขาต้องอยากกลับมาดูแล เขามีสิ่งที่เดี๋ยวจะกลับมาทำให้
ใช่ เขาห่วง
เดี๋ยวจะกลับมาทำให้ อยากทำอะไร เดี๋ยวทำให้ หนูดูแลลูกไป เดี๋ยวพี่กบกลับมา อย่างนั้น อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนั้น
อืม
คือใจเราแค่แบบว่าเราสามคนยังอยู่ฝั่งนี้ แต่เขาอยู่คนนู้น ตรงนู้นเนี่ย คือเขาเสียเราไปพร้อมกันทีเดียวสามคน
พอลูกรู้ว่าหรือเข้าใจแล้วแม่ได้แจ้งว่าพ่อหนูจะต้องตายจะจากไปแล้ว
ค่ะ
สเต็ปต่อไปคุณจะทำไงกับเขาและตัวเอง
เอ่อก็
ตอนนั้นคุณคงไม่ได้ทำใจได้เหมือนตอนนี้ใช่ไหม
แถวแถวนี้เลยพี่แต่ว่ามันเป็นแถวแถวนี้แบบที่ สิ่งที่หนูกำลังจะบอกก็คือว่าลูกเจี๊ยบก็นิ่งกันไปสักครึ่งวันตอนเย็นเขาเดินมาบอกว่าออกไปกินไอติมกันไหมแม่ คือเหมือนเราเราทุกคนพยายามจะเยียวยาตัวเองกันในทันทีค่ะเขาพยายามที่จะอยู่แบบเพื่อที่ให้ดูเหตุการณ์มันเป็นปกติ เจี๊ยบก็ดันเข้าใจว่าเราน่าจะไหวกันก็ออกไปทานไอศครีมเป็นไอศครีมฟองดูชุดเล็กซึ่งมันมีสี่ลูกพลาดมากเลยอันเนี้ย
อืม ครับ
ซึ่งปกติเรากินกัน
อ๋อมันจะพอดี อ๋อ
แล้วมันตลกโหดมาก
พ่อแม่ลูกลูก
ทุกทีมันจะแบบหมดพอดีไงพี่
อืม
ไอ้วันนั้นมันดันเหลืออยู่ก้อนหนึ่งแล้วเป็นก้อนที่แบบ โอ้โห สุดว่ะ <laughs> คือค้างกันอยู่อย่างนี้แล้วแบบซ่อมตกวงแตกสลายร่างเอาไม่อยู่กันหมดเลยกลางห้างก็แบบ มันมันจะมีสิ่งละอันพันละน้อยมาคอยตอกย้ำเราว่าเราไม่มีคนคนนี้แล้วอะค่ะเรื่องง่ายๆเช่นเราเข้าไปในร้านอาหารแล้วพนักงานถามว่าสามท่านใช่ไหมครับ เราสามคนก็จะแบบคอตกแล้วก็แบบ สามท่าน มันเป็นเรื่องเศร้าๆง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ
ผมเดาว่ามันยังมีอีกเยอะเช่นข้าวของที่บ้านของคุณพ่อ
มีช่วงอาทิตย์แรกเจี๊ยบจะใส่เสื้อตัวเดิมทุกวันเลยค่ะมันเป็นเสื้อตัวที่จะกอดเขาก็ใส่ซ้ำทุกวันเลยแล้วช่วงนั้นเราก็เอาเอาเสื้อกบมาใส่นอนกันทุกวันทั้งลูกทั้งทั้งเจี๊ยบทั้งทุกวันนี้เราก็ใส่เสื้อกบนอนกันทุกวัน ก็เป็น symbolic ที่เหลืออยู่นิดๆหน่อยๆให้ใจเราอุ่นเนาะพี่เนาะอืม
สอนลูกๆยังไงครับวันที่ไปรับศพ
อืมเจี๊ยบไม่ได้ให้เขาไปรับศพแต่เจี๊ยบบอกเขาตั้งแต่วันที่เสียว่า ไม่รู้อะไรที่ทำให้พูดอย่างนั้นนะพี่แต่ว่ามันพูดไปแล้วมันได้ผลมากก็คือเจี๊ยบบอกว่าลูกพ่อไปทำเรื่องพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นคนที่บอกเราว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา
ครับ อืม
พระพุทธเจ้าเป็นคนที่บอกเราว่าความทุกข์ของคนเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
อืม
เราสุขมามากแล้วเราก็ต้องทุกข์แล้วล่ะตอนนี้
อืม
แล้วเราก็สูญเสียพ่อเรารักพ่อกันเนาะรักมากใช่ไหมเขาก็บอกว่าใช่ถ้ารักมากแล้วเราสูญเสียคนที่เรารักมากเราจะทุกข์มากนะรู้ไหม เขาก็แบบว่าอืมก็ร้องไห้เขาก็เหมือนเขาเขาเก็ตความทุกข์มันเป็นทุกข์แรกของเราทั้งหมดเลยเพราะ
อืม
ตั้งแต่เจี๊ยบเกิดมาจนถึงปัจจุบันนี้นี่ก็เป็นทุกข์ที่สาหัสที่สุดในตัวเจี๊ยบที่เกิดขึ้น
อืม
แต่ว่าพอบอกแบบนี้ก็ก็ช่วยได้มากแล้วบังเอิญว่า ในระหว่างงานศพของกบก็มีคนเสียชีวิตอยู่เป็นระยะเลยค่ะจากคนที่มาร่วมงานก็คือวันหนึ่งพี่คนหนึ่งมาแล้วก็รุ่งเช้าคุณพ่อเขาก็เสีย
อืม
แล้วก็เพื่อนสนิทของเจี๊ยบคุณพ่อก็เสียเจี๊ยบก็บอกเขาว่าเอาลูกโลกมา <laughs> เอาค่าสถิติเข้าคม
บอกลูกว่าเอาลูกโลกมา
ค่ะแล้วก็ชี้
แล้วมองไปที่โลกของเรา
ค่ะเนี่ยค่ะประเทศไทยเท่านี้เองนะวันวันหนึ่งมีคนตายเยอะมากเลยนี่ลองคิดดูว่าทั้งโลกเลยเนี่ยคนตายจะเยอะขนาดไหนในหนึ่งวันนั่นแปลว่าในหนึ่งวันเราไม่ได้เสียใจอยู่คนเดียวเนาะเงี้ย ก็ก็เริ่มเขาก็เริ่มหันความสนใจไปว่าคนอื่นทำยังไงกับความเศร้าของตัวเอง เขาก็ถามว่าต้องมีพ่อที่เสียลูกด้วยใช่ไหมบอกใช่
มีอยู่แล้ว
ต้องมีลูกที่เสียพ่อใช่ไหมใช่ มีลูกที่เสียแม่ มีแม่ที่เสียสามี
อืม
ก็บอกเขาเป็นทอดๆไป ช่วงนั้นใครตายจะบอกเขาหมดเลยค่ะ ให้เขาเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นทุกวัน
คือถ้าเอาตามเนื้อหาของศาสนาของเราเนี่ยเราต้องเรียนรู้เรื่องนี้ตั้งแต่เราเกิดแต่เรามักจะป้องกันไม่ให้ลูกเราไปงานศพ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ให้ลูกเราเห็นการตาย
ใช่ค่ะ
การเกิดนี่พร้อมใจกันไปร่วมเป่าเทียน
ใช
งาน่เจ็บก็ไม่ค่อยไป
ใช่พี่ใช่
ผู้ใหญ่ไปเองลูกไม่ต้องไปดูหรอกมันไม่ดีหรอกมันใส่สายยางสายอะไร
มุมนี้เลย ค่ะ ค่ะ
เกิดแก่ก็ไม่ค่อยได้พูดถึงเจ็บก็ไม่ให้ดูตายยิ่งไม่ให้ดูใหญ่
ใช่ค่ะ มันเลยทำให้
แต่ลูกคุณต้องมาเรียนรู้ในเวลาอันสั้น
ก
ถึงกล็ไกเหล่านี้
จะว่าในในมันมันคงมีข้อดีของมันอยู่บ้างนะคะคือตามตรงแล้วเจี๊ยบเองก็รู้สึกว่าความตายเป็นเรื่องไกลตัว
ครับ
ต่อให้เกิดกับเพื่อนสนิทหรือใครก็ตามแต่มันไม่ได้เป็นความทุกข์ที่มันไม่ได้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเราเอง พอความตายของกบเกิดขึ้นจากการปัจจุบันทันด่วนขนาดนั้นเนี่ยมันทำให้ตระหนักจริงๆว่าในฝ่ามือเนี่ยข้างหนึ่งเกิดข้างหนึ่งก็ตายทันทีเลยอะพี่แล้วข้อดีของมันอีกก็คือมันทำให้เราตระหนักถึงทุกนาทีที่เรายังมีกันอยู่เนี่ยมันควรจะทำให้ดีที่สุดนะคะมันเป็นเรื่องง่ายๆค่ะมันกลับมาเรื่องง่ายๆเจี๊ยบเชื่อว่าเราพูดเรื่องนี้กันมาบ่อยแล้วเพราะว่านี่มันไม่ใช่ความสูญเสียอันแรกเนาะเจี๊ยบก็เป็นแค่คนหนึ่งที่เสียสามีเหมือนที่หลายๆคนอย่างวันนี้ในรายการอาจจะมีคนดูแล้วก็เพิ่งเสียสามีไป
ครับ อืม อืม ครับ
นั่นก็เป็นความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นทุกวันแต่ว่าเจี๊ยบกำลังจะบอกว่าถ้าถ้าเรานึกกันออกเจี๊ยบอยากให้ช่วยกันนึกว่าตอนอยู่ต่างหากคือสิ่งที่สำคัญ
อืม
วันทุกวันมันสำคัญ
อืม
อืม
กรณีของลูกครับเวลาจะสอนเด็ก
ค่ะ
บางคุณพ่อคุณแม่ก็จะสอนว่าพ่อไม่ได้ไปไหนพ่ออยู่บนสวรรค์
ค่ะ
กำลังมองลงมาที่หนูอยู่ว่า
ค่ะ
หนูจะเป็นยังไง
ค่ะ
จะอยู่ในสายตาของเขา
ค่ะ
ของคุณเจี๊ยบคุณเจี๊ยบสอนแบบไหนครับ
ก็บอกเขาว่าพ่ออยู่ในอีกแบบหนึ่งที่เราจะมองไม่เห็นค่ะแต่เจี๊ยบจะ
อืม เด็กจะไปตีความว่าเป็นผีอะไรอย่างนี้ป่ะ
บังเอิญบ้านเจี๊ยบไม่ค่อย
ไม่ไม่กลัวผีกันไม่ได้คิดเรื่องนี้
คุ้นชินค่ะก็เลยบอกเขาว่าเป็น
แต่ไม่ได้กลัวใช่ไหม
ไม่ได้กลัวค่ะก็เลยบอกเขาว่าเป็นลักษณะอีกอีกอีกพลังงานหนึ่งอีกอีกฟอร์มหนึ่งคือบ้านเราชอบคุยกันเรื่องประหลาดประหลาดอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเขาจะมี
อ๋อมันมีทฤษฎีโลกคู่ขนาน
ใช่ค่ะ
เรามีอีกภพหนึ่งที่ตีคู่ไปกับ
พาราเรลกันไป
อ่าฮะ
แต่เจี๊ยบก็อธิบายว่า
พ่ออาจจะย้ายไปอยู่ภพนั้นแต่ก็คู่ขนานกับเราอยู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็ตีคู่กันไปอย่างนี้เพียงแต่ว่าเขาเห็นเราแต่เราจะไม่เห็นเขาเพราะฉะนั้นใช่ค่ะเพราะฉะนั้นอะไรที่ลูกอยากพูดพูดเถอะเพราะแม่เชื่อว่าพ่อได้ยินคือตอนนี้สิ่งที่เจี๊ยบโฟกัสจริงๆก็คือการดูลูกแบบแบบ
ติดต่อกันไม่ได้แค่นั้นเองอืม วันต่อวันเหรอ
ใช่ค่ะ ดูว่า acting เขาเป็นยังไง เขามี response ไง คือคนไหนที่เป็นเพื่อนที่เป็นกึ่งนักหมอจิตวิทยาก็คุยก็ปรึกษา แต่ว่าทุกคนมักจะบอกว่าไม่ค่อยห่วงลูกแก ฉันห่วงแกอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า คือช่วงนี้บอกตามตรงว่าอยู่รอดด้วยด้วยการสวดมนต์ มันเหมือนมันเหมือนบทสวดที่เจี๊ยบสวดเนี่ยมันเป็นเรือลำที่แข็งแรงพอที่จะให้เจี๊ยบไปอยู่ในทะเลแห่งความเศร้าได้นะพี่
อืม อืม
ไม่งั้นถ้าวันไหนปวกเปียกเนี่ยจมจมจมอย่างเดียวเลยมันแล้วมันลุกไม่ขึ้น
แต่สติจะเรียกกลับมาเตือนว่าตอนนี้คุณกำลังปรุงแต่งความเศร้าให้มากขึ้นเรื่อย
ใช่ใช่อย่าไปฟูมฟายอย่าไปปรุงแต่งอย่าไปคิดย้อนถึงสิ่งที่มันพลัดพรากคืออดีตมันจบแล้วตอนนี้มีแค่ตรงนี้อนาคตก็ยังไม่ต้องคิดถึงก็คือเข้าออกเข้าออกพิจารณาทุกวันเลยค่ะแต่บางวันก็ไม่ไหวบางวันก็ไม่ทันค่ะบางวันก็เลยตามเลยเลยค่ะกองอยู่แถวแถวนั้นนะคะ
ๆอืม อืม กับลูกล่ะฮะ
เอ
เขาดำเนิน่ชีวิตต่อไปด้วยความเข้าใจแบบที่คุณพยายามจะค่อยๆบอกค่อยๆบอกได้ได้ดีไหมครับ
อ เขาค่อนข้าง energy ดีกว่าเราค่ะ เด็กเขามีพลังงานแล้วเขายังมีพลังฝันอยู่เยอะ
อืม
แล้วจินตนาการและพลังชีวิตเขาก็สูงกว่าเราเพราะฉะนั้นเขารับมือกับเรื่องนี้ได้ค่อนข้างได้
อืม
ได้ค่อนข้างดีและและเรียบง่าย
อืม
คือเมื่อเขาเหงาเขาเดินมาแล้วบอกว่าเหงาแม่ขอกอดหน่อย
อืม
กอดแล้วก็คิดถึงพ่อร้องไห้ เสร็จแล้วเขาก็วิ่งไปเล่น
อืม
คืออารมณ์เขาพอเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปจริงๆค่ะ พอเขาเจอของเล่น พอเขาไปเจออะไรอร่อยเขาเห็นไอศครีมเขาก็ทาน แล้วพอช่วงเศร้าเขาก็เศร้าคือเขาดำเนินกับอารมณ์เขาเป็นปัจจุบัน ซึ่งมันก็ดีค่ะ มันทำในในมุมหนึ่งพอเจี๊ยบมองเขาเจี๊ยบก็รู้สึกว่าเออ
นี่ผมจะขอบคุณคุณเจี๊ยบนะผมมักจะคิดว่า เราเข้มแข็งกว่าเด็กเราจึงไปปรุงแต่งคิดเศร้าแทนเขาเผื่อเขา
ใช่ค่ะนั่นเราปรุงแต่ง
แต่จริงๆเขาอาจจะมีพลังงานมีแนวคิดในทางบวกเหนือกว่าเรา
ค่ะ
และไปต่อได้ดีกว่าเราด้วยซ้ำ
ค่ะเพราะว่ามีคำพูดหนึ่งซึ่งเจี๊ยบก็อึ้งไปเลย คือวันแรกที่คนมากันเยอะมากแล้วเจี๊ยบก็บอกกับลูกชายว่าทิเบตวันนี้แม่เหนื่อยมากเลย เขาเดินมาแล้วเขาก็แบบว่านั่งตักอะค่ะ แล้วเขาเอามือลูบขา แล้วเขาก็พูดว่าแม่แม่เชื่อไหมวันนี้ผมเหนื่อยกว่าแม่อีก แต่เขาไม่แสดงอะไรเลยอะค่ะ
อืม
คือเขาเห็นทุกคนที่มาแล้วก็แสดงความทุกข์เศร้า แสดงความทุกข์เศร้าอะไรเงี้ย แต่น้ำเสียงที่เขาพูดคือเขาล้ามากแล้วเหมือนกัน เจี๊ยบก็เลยบอกว่างั้นเราไปนอนกัน เขาก็หลับหลับทันทีเลย แต่คำว่าแม่เชื่อไหมว่าผมเหนื่อยกว่าแม่อีกอะเจี๊ยบก็เลยมั่นใจว่าจริงๆแล้วในหัวใจเขาก็ทุกข์เศร้า เพียงแต่ว่า เขาเลือกที่จะแบบ
เหลือเชื่อที่เด็กทุกคนมีความเป็นผู้ใหญ่ซ่อนอยู่มากกว่าที่เราคิดไว้
ใช่ค่ะ เราอะตุ๊ดไปเลยอะพี่
ก็จะรู้สึกเหงาแล้วก็ บางครั้งก็อยากทำอะไร ที่แบบเคยทำกับพ่ออะไรแบบนี้ค่ะ แต่บางครั้งแม่กับน้องก็ ทำให้ดีขึ้น อย่างเช่นน้องก็ น้องจะชอบมาชวนเล่นอะไรแบบนี้ค่ะ หรือไม่ก็จะมาแบบให้ดูนู่นดูนี่อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วคุณแม่ก็จะพาออกไปข้างนอกไปแบบ เดินเล่นบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ อยากบอกให้แม่อดทน ก็ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ก็คิดถึงพ่อแล้วก็ เหมือนไม่ลืมแต่ว่า ทำให้ตัวเองรู้ตัวว่า พ่อก็อยู่กับเราแต่ว่าเราจะไม่ได้เห็น แต่ว่าก็จะอยู่กับเรา
ช่วง สองสาม วันแรกที่เขาเสียจะไปนั่งทานข้าวคนเดียวในร้านที่เราเคยทานด้วยกัน เจี๊ยบก็ตั้งแก้วน้ำไว้ให้เขาแล้วเจี๊ยบก็ทานข้าว
ครับ
เจี๊ยบรู้สึกว่าเจี๊ยบยังทานข้าวอร่อย แล้วเจี๊ยบก็เลยเคี้ยวข้าวทุกคำเผื่อเขา ฉันจะยิ้มให้เธอทุกวันเมื่อฉันอยู่คนเดียว
ก่อนไปชมช่วงหน้า ตอนนี้ไปพบกับเจาะใจเพชรดีกรีมิราเคิลมหัศจรรย์แห่งการเปลี่ยนแปลงกันก่อนครับ เจาะใจร่วมกับเพชรดีกรีมิราเคิลมหัศจรรย์แห่งการเปลี่ยนแปลง สุนัขทำให้โลกน่าอยู่ เราจึงอยากทำให้โลกนี้น่าอยู่สำหรับสุนัข วันนี้ทางรายการเจาะใจจึงส่งคุณน้ำพึ่งณัฐริกามาเป็นอาสาสมัครโครงการเพื่อศึกษาวิธีการดูแลสุนัขอย่างถูกวิธี
ใช่แล้วค่ะน้ำพึ่งเองเลยขออาสามาร่วมกับโครงการนี้ เพื่อที่จะทำให้น้องหมามีความสุขบนโลกใบนี้มากขึ้นค่ะ ส่วนตัวเองน้ำพึ่งก็เลี้ยงน้องหมาเหมือนกันค่ะ เวลาที่เราเลี้ยงดูเขาเราก็ต้องเอาใจใส่เขาอย่างดีนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารที่เหมาะสมและการเลี้ยงดูอย่างดีค่ะ เพราะโลกที่น่าอยู่สำหรับสุนัข คือการมีบ้านที่อบอุ่น และสุนัขมีสุขภาพดี ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ เรามาช่วยกันทำให้โลกใบนี้น่าอยู่สำหรับสุนัขกันนะคะ เริ่มต้นง่ายๆที่บ้านค่ะ เพียงเราเอาใจใส่กับอาหารที่เหมาะสม และการดูแลอย่างถูกวิธีค่ะ
แน่ใจได้อย่างไรว่าอาหารที่ให้มีสารอาหารเพียงพอ ติดตามได้ในสัปดาห์หน้า สนับสนุนโดยเพชรดีกรีมิราเคิลมหัศจรรย์แห่งการเปลี่ยนแปลง
ว่าหัวใจยังเต้น